ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
โดยเทศบาลเมืองเบตงได้จัดกิจกรรมเดือนรอมฎอนและกิจกรรมละศีลอดส่งเสริมให้เกิดความสมานฉันท์ความสามัคคีระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนณชุมชนกาแป๊กมห้าและชุมชนกาแป๊ฮูลูค่ะโดยที่โรงเรียนเทศบาลสี่บ้านกาแป๊ฮูลูนายสกุลเล็งลักกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเบตงเป็นประธานเปิดโครงการอบรมและจัดกิจกรรมเดือนรอมฎอนที่ชุมชนกาแป๊กมห้าและชุมชนกาแป๊ฮูลูโดยการจัดกิจกรรมอบรมให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมจริยธรรมที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของศาสนาส่งเสริมให้เกิดความสมานฉันท์ความสามัคคีระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนในพื้นที่รวมถึงการพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนตามมัสยิดเนื่องในโอกาสการปฏิบัติศาสนกิจในช่วงเดือนรอมฎอนโดยมีผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการผู้นำศาสนาชาวบ้านในชุมชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมซึ่งกิจกรรมภายในงานมีการบรรยายเรื่องการประพฤติตนในเดือนรอมฎอนให้ถูกต้องตามหลักคำสอนของศาสนากิจกรรมการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานกิจกรรมละศีลอดหรือเปิดปอซอและกิจกรรมประชุมปรึกษาหารือข้อราชการและพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนและหน่วยงานของภาครัฐค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช